จบโดนแม่ดุพี่ไม่ช่วยแล้วนะ
อืม
ก็มายเป็นดาวมหาลัยนี่จ้ะพี่แก้ว
จ้าแม่ดาวซินโดรม
นั่นมันเล่าเออแล้วนะโห
ไปฝึกหัดหมุนข้อมือมันเป็นคนอย่างนี้ ไปหัดไปหัดไปหัดแต่ดีนะจำคิวได้แล้วต่อสามมา
ไม่ได้ มายืมนี้
ดีแล้วดีแล้ว
ฉากที่สาม
สาม
ฉากสามคนภาค
เดี๋ยวพอจริงๆมันจะมีจังหวะมันจะไม่
ฉากสามคนภาค
สามโรงงาน
โรงงาน
โรงเย็บผ้าแถวชานเมือง บุญมาและสาลีได้เข้ามาทำงานในโรงงานแห่งหนึ่ง
เพลงคนบ้านเดียวกันเพิ่ม
โอ้ยดูหัวดิ
เฮ้ย
นี่พ่อมึงข่าวแว่วๆ
นี่พ่อมึงข่าวแว่วๆว่าโรงงานจะเจ๊งนะ
ไม่ต้องจับ อยู่ใกล้ๆกันไม่กันต่อ
คงอีกนาน อย่ากังวลมันเลย แล้วแม่มึงร่างกายเป็นยังไงบ้าง กำลังท้องกำลังไส้
ไม่ต้องกังวล
เดี๋ยวคุณหักข้อมืออย่างนี้นะอย่าไปชินไม่นั้นชินเวลาคุยเอียงแค่นี้ในนี้นะเพราะเรามองไม่เห็นเลยไหมอ้าว ต่อ
ไม่ต้องกังวลยังท้องเล็กๆอยู่ดีนะที่โรงงานเรามีสวัสดิการคลอดบุตร
อ้าวค่อยๆเดินปึ๊บไปทางโน้นค่อยๆก่อนนะลงช้าๆเวลาลงต้องให้เดินไปสุดถูกต้องต้องเดินไปเลยเคลื่อนให้สุดแล้วถึงค่อยๆมุบลงอ้าวปึ๊บมา สาวโรงงานจุ๊บ
จุ๊บ
ขึ้น
เมื่อวานได้ค่าล่วงเวลาดีนะ
อ้าว
เอ้าหันคุยกับมันหัวหันไปคุยกับมันอ้าวคุยคนอ้าว
ทำไมไม่หันไปคุยกัน
ไหนอะ
เดินมากลางๆก่อนก็ได้ปึ๊บหันคุยปุ๊บพอเรามองไม่อ้าว
เมื่อวานได้ค่าล่วงเวลาดีนะ
ฉันว่าจะส่งเงินไปให้พ่อแม่กันนะ
เดิน พี่จะไป
ป้ายขึ้นตรงนี้ต้องมีป้ายหนึ่งอันอ้าวสมมติเดี๋ยวข้างหลังนะใครอยู่ขอบป้ายค่อยๆโผล่ขึ้นปึ๊บหันเห็น
อ่ะ เขียนไว้ด้วยนะ
อ้าว โรงงานปิดซะแล้ว
โหทำยังไงกันดีล่ะ
คุยโรงงานปิดซะแล้วแล้วคุยบอกมันด้วยอ้าว ยังไงดีล่ะอ้าวเดินมาปึ๊บค่อยๆมาอ้าวสองคนนู้นขึ้นอันนี้ก็คุยกันเบาๆมาดูป้ายโรงงานนะ
เรื่องนี้
ตรงนี้มีป้ายหนึ่งอัน
มาดิ
อ้าวต่อ
อ้าวเพิ่งพูดกันหยกๆปิดซะแล้ว
นั่นสิพ่อมึงจะทำยังไงดี
อ้าวหันคุย
อ้าว
มันอยู่ไหน
แป๊บนึงบทอยู่ไหนวะ
อ้าว
ของมึงอะ
พี่บุญมาดูซิเลิกจ้างก็ไม่บอก
ไม่มีอันนั้นไม่มี
อ้าวพี่บุญมา ดูสิเลิกจ้างแล้วก็ไม่ยอมบอก
นี่โคตรนักเลง
อันนี้แล้วอันนี้เศร้าตัวนี้เศร้านั่งสองคนนี้มาตรงป้ายอันนั้นสองคนนั้นคุยเลยสองคนนี้คิวนะเศร้าๆก่อนเอานั้นพอเริ่มคุยอันนี้ค่อยๆมูฟลง
แต่เราก็ยังมีเงิน
ป้ายลงพร้อมกันชุบ
แต่เราก็ยังมีเงินประกันการว่างงานอยู่นี่ แม่มึงฉันว่าจะเอาเงินส่วนนี้ไปเช่าแท็กซี่ขับจะดีไหม
ไม่เหนื่อยสนิทพ่อมึง
อย่าคุยกันใกล้ๆระวังเหม็นปากเอาห่างนิดนึงอ้าวต่อหุ่นอย่างนี้ยังเอาต่อ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
ฉากต่อไปอะไร
ถ้าอย่างนั้น
ตลาดต้องมีคนบอกคิวอยู่ข้างหลัง
ไก่ย่าง
แล้วเรา
ที่ตลาดใกล้ๆบ้านเจ้านี่แหละ
แบบเตรียมตัว ไม่วันจริงอะนะ
ตัวนี้ระวังนะตัวนี้จะเอียงต้องให้น้องทำอย่างนี้นะไปเดินฝั่งนู้นนะ ดีมาก ครูต้องยืนแล้วอย่างนี้ตลอดเลยนะคุณไม่ยืนนะไม่นั้นเดี๋ยวเอียง
ตลาดสด
อ้าวตลาดสดมาแก๊งฮา ปึ๊บ
อะไร
เลย
กูชอบแก๊งนี้
แก๊งฮามา
เฮ้ย ส้มจ้ะส้มส้มจ้า
หอยจ้าเดี๋ยวขึ้นเลยขึ้นยังไม่โผล่หัวเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาก่อนเอาไม้ส้มทางนี้ต้องโผล่หัวเลย
ต้องขึ้นด้วยเหรอ
ใช่ต้องขึ้นคิวแรกขึ้นก่อนนะคิวหลังไม่ขึ้นอ้าว3 4
ส้มจ้ะส้มส้มจ้า
ค่อยๆเดินไปสุดยืนได้ยืนเพราะเดี๋ยวจริงๆมันต้องยืนอ้าว
หอยจ้าหอยหอยจ้าหอย
นี่เดี๋ยวดูนะอย่างนี้นะอ้าวเด็กๆดูนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าหุ่นเราสูงหรือต่ำใช้มือตัวนี้สัมผัสฉากเพราะเดี๋ยวเวลามันขึงตรงนี้จะตึงถ้าต่ำอย่างนี้แสดงว่าเหลือแต่หัวแล้วก็ค่อยๆขึ้นมาอย่างนี้นะ เมื่อยแน่เดี๋ยวพอมันคล่องอับไปต่อ
ตัวแปบตัวแปบ
ลงมาอีกสูงอีก ยืนได้จริงๆยืนได้อ่ะ
หมูจ้าหมูหมูจ้าตัวเบลอ
ใหม่เนี่ย
อ้าว
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว เดี๋ยวนะคิวนี้ไม่ใช่รถแล้วนะคุยอย่างเงี้ยพอคุยเสร็จแล้วเดี๋ยวเสียงใครมา เอาเสียงอะไรดีนะ เสียงอะไรดี แม่ค้าวิ่งกันกระเจิงในตลาดมันจะมี
เทศกิจ
เทศกิจใครพากข้างหลังหนึ่งคนอันนี้ยังเสียงดังอยู่
เทศกิจมาแล้วเทศกิจ
เดี๋ยวเทศกิจมาไม่ต้องวิ่งตามลงเลยแก๊งมาแก๊งฮามาใหม่ เอ้า3 4ขึ้นมาแต่ก็ตามท้ายเสียงนกหวีด
ต้มจ้าต้มจ้า
เฮ้ยมีนกหวีดเป่าอยู่
ขายเอาคุย
อยู่ในถุง
พอได้ยินเสียงนกหวีดปั๊บปุ๊บอย่างเดียวเลยนะ
ถุงนั้น
อ้าวนกหวีด อย่างนี้เลยนะหายปุ๊บไปเลย
ไม่บนโต๊ะอ่ะบนโต๊ะ
ดีแล้ว
ถุงอีกอันนึงอ่ะไม่ใช่ นั่นแหละอยู่ด้านหลัง
มีอีกมีอีก
หาอะไรทับด้วยหาอะไรทับด้วยเดี๋ยวปิว
จอด อันนี้แหละพอเสียงนี้ปั๊บหล่นปุ๊บหายไปเลยนะ
แก้ว
อ้าวมาจอดไม้แก้วแก้วขึ้นก่อน